ทอดเองเลย แล้วตังวางไว้ <laughs> เออ
นั่นน่ะ ไม่รู้พ่อค้าหายไปไหน
ถึงแล้วนะ ตอนนี้มาถึงลาดพร้าวแล้วแหละ แต่ว่าคนยังไม่เยอะ เพราะว่าเขาก็บอกนัดกันประมาณ 4 โมงเย็น
มันเพิ่ง 2 โมงเองนี่มัน
เออนี่ยังไม่ถึง2 โมงเลยมั้ง เออ ก็เลยมาก่อนเพราะอะไรหาที่จอดรถไง ถ้ามาช้าที่จอดรถก็ไม่มี พอหาที่จอดรถเสร็จก็เดินเล่นก่อน ดูสินค้าเขาก่อนเยอะแยะไปหมดเลย นี่
เป็ดขายดีมาก
เป็นขายดีเหรอ แล้วมาจากที่ไหนเนี่ย
นนทบุรี
ถ่ายรูปเพื่อนหน่อย มาจากนนทบุรี
นนทบุรี
พวกเดียวกันนนทบุรีเหมือนกัน <laughs> เออ
เหรอนนช่วงไหนนนช่วงไหน
นนท์อยู่แถว ท่าน้ำอ่ะ แถว
อ๋อ
วัดธินกร
แค่ไร
อ่ะแค่ไรเฮีย
เยื้อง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 โรงพักอ่ะ ข้างๆเลยศูนย์ราชการอ่ะ
อ๋อ อยู่แถวนั้นเลย แล้วมากับใครเยอะคนเยอะไหม
มาคนเดียว
เอ้ยเก่งนะ <laughs> ใส่สีแดงด้วยดูสิ <laughs> ใส่สีแดง
มาคนเดียวตลอด
เก่งเก่ง
ทุกทีจะหมวกแดงมาด้วยที่น้องชายแจก
เฮ้ยเปิดหน้าดิเผื่อจะเคยเห็น
ที่น้องชายแจก
เปิดปากดิ
อาจจะได้รู้ว่าคือรู้จักกันไหมใกล้เคียงใกล้เคียง
ที่น้องชายแจกที่ไปที่โรงพักนนท์อ่ะ
แล้วปวดฉี่ขนลุกเขาว่ะ
อ๋อ เออไป
ฉันจะทำไงเนี่ย
เดี๋ยวไปห้องน้ำไป
ไปสองคนแล้วก็นี่เพิ่งกลับมา
แล้วเดี๋ยวเจอกันนะ ได้
จากเซ็นทรัล
เป็นท่านไกลไหม
อะไร เออ
แต่ว่าต้องข้ามถนนไปหน่อยแล้วนะเพราะว่ามันนี่มันเส้นเลี้ยวอ่ะ
เออโอเค
โอเคไปเถอะ
เดี๋ยวเจอกันนะ
จ้ะ
เกงแดงเห็นเกงแดงจำได้แต่เห็นหน้าเนี่ยจำไม่ได้อะ
เห็นเสื้อแดงเกงแดงจำได้นะ
<laughs> ใช่ใช่
อันนี้เห็นรองเท้าแดงก่อน
รองเท้าแดง
รองเท้าแดงจำได้ดิ
จำรองเท้าแดง
จำรองเท้าแดง
หน้าไม่ได้เปิด ใช่ ไปทางไหนแล้วคุณลม
วินไม่ได้ฉี่ตรงไหนกันเนี่ย
นี่ไงนี่ไง เนี่ย
ไปตรงไหนไม่
ข้ามเส้นนี้ไปแล้วไปเดินเส้นนู้นน่ะ มันก็ไปแล้ว
มันไม่ได้ข้ามบนนี้เหรอเราจะได้ขึ้นทางนี้แล้วข้ามไปฝั่งโน้น
ถ้าขึ้นไปสะพานลอยไหวก็ไปสะพานลอยแต่ฉันต้องไปขึ้นสะพานลอยฉันเดิน
ไปฉี่ในห้างไป
ไปสิก็ใช่
โอ้น่าถ่ายอยู่เนี่ยแล้วจะเมื่อไหร่จะถึงเลยกูขนลุกหมดแล้ว
นี่
ไม่ใช่
ขึ้นสะพานลอยแล้วข้ามไปห้าง
ขึ้นสะพานลอยแล้วมันไปฝั่งนู้นไงคุณลม
ห้างนู้น
เออขึ้นสะพานลอยแล้วนู่นไงไปนู่นไงเออ ไม่เพราะว่าถ้าถ่ายน้อยเนี่ยมันเข้าไอ้นั่นไม่ได้ไง มันต้องถ่ายถึง7 นาที นี่ไงทูของขายเยอะเลยอ่ะ มาถึงเร็วก็ได้ถ่ายรูปไง เนี่ยสะพานลอยมันอยู่นี่คุณลมออกไปทำไมทางนั้นล่ะ
มันหากำแพงอยู่เนี่ย
นี่ไงสะพานลอยอยู่ตรงนี้เนี่ยขึ้นสะพานลอยก็ข้ามไปฝั่งนู้นไง ขึ้นสะพานลอย ข้ามไปฝั่งโน้น เนี่ยขึ้นทางเนี้ย แล้วมันจะเข้าตรงไหนเนี่ย นี่ไงทางนี้คุณลมแม่จ้ะ นี่ทางนี้คุณลมมาทางนี้ ว่าถามซิว่าไปเซ็นทรัลเนี่ยมันไปทางไหนได้ อันนี้แล้วทะลุนู่นใช่ไหมหรือว่าไปทางนู้นต้องถามเอง
ไปห้างโน้นยูเนียนไปเข้ายูเนียนก็ได้มั้ง
แล้วแต่ วันนี้มาเร็วหน่อย นี่การไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย กลัวหาที่จอดรถไม่ได้ไง ก็รีบมา จอดรถได้แล้วแต่ไม่รู้ว่า ถ้าเผื่อเขามาล็อกรถ ล็อกล้อแย่เลยอ่ะ มาทีไร ถ้าล็อกบ่อยๆก็หลายร้อยอยู่นะ500เคยโดน อ๋อ เซ็นทรัลก็เดินไปตรงนี้ซ้ายมือ วันนั้นก็มายืนตรง หลังจากเลิก กันแล้วก็ มาตรงหลังเซ็นทรัลนี่แหละ เมื่อกี้ก็ ขับรถจะไปจอด ในเซ็นทรัลเหมือนกัน ปรากฏว่า ที่ ต้องขับขึ้นไปสูงๆอ่ะ ก็เลยไม่ได้ขึ้นไป ก็เลยลงมาแล้วมาจอด ต่อท้าย พวกที่เขาเป็นพ่อค้ามาขายของกันนั่นแหละ รถจอดใกล้ๆก็สะดวกไง
ไม่ใช่ไปทางโน้นนะ
เนี่ยเซ็นทรัลอยู่ตรงนี้ยังไง
นี่อ่ะนั่นนะไปต่อนี่
ฮะ
นี่นะเข้าเซ็นทรัลเลยเนี่ยเราไปตรงนี้ เข้าได้เลยนะ
นี่เซ็นทรัลมันอยู่นี่ คุณอารมณ์เขา ปวดปัสสาวะคุณ ดิฉันก็ปวด <laughs> แต่ไหนๆถ่ายแล้วไง ถ้าถ่ายไม่ครบ7 นาที มันจะ เข้ายาก ก็รอ7 นาที พอ7 นาทีได้ ก็ส่งเข้าได้เลย เข้าด้านนี้ก็ได้อะคุณลม ใช่ เดี๋ยว อันนี้เหรอ นี่ไงมาทางนี้มา อ๋อที่นี่ เดอะวันพาร์ค อ๋อ เดอะวันพาร์คนะคุณลม นี่คือเดอะวันพาร์คนะ เออเนี่ย ตรงนี้เดอะวันพาร์คนะ ขาย ตู้มือถือ คืออะไรก็ไม่รู้อะ พอไม่ได้ใส่แว่นก็มองไม่ค่อยเห็น พอใส่แว่น ก็เหมือนจะหกล้มอะ อันนี้ก็เลยเข้ามาใน วันพาร์คแล้วก็ คุณลมเขาก็ รีบไงคุณ ปวดฉี่ โอเคเดี๋ยวได้ส่งเข้าไปได้ละ 7-8 นาทีมันไม่เสียเที่ยวไงคุณ ถ้ามันน้อยกว่านั้นเนี่ย มันก็เสียเที่ยว ที่จะส่งเข้า แล้วก็ อัปโหลด ไปขอบคุณนะ โอ้แถวนี้มีศูนย์อาหารด้วยอ่ะคุณ เออเยอะไปหมดเลยกำลังจะหาอาหารเดี๋ยวต้องไปเข้าห้องน้ำก่อน เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็ค่อยออกมา หาอาหาร โอเค นี่ไงถึงเซ็นทรัลพลาซ่าแล้วคุณลม นี่เข้าเซ็นทรัลพลาซ่าแล้วคุณ มาหาเซ็นทรัลนี่แหละ พอดีทะลุ วันพาร์คมา นี่มี ATM ของออมสินด้วย ถึง เซ็นทรัลแล้วคราวที่แล้วมาก็ไม่ได้ถ่ายข้างในเซ็นทรัลนะอยากถ่ายเพราะสวยดีไงคุณ เขามีไฟมีอะไรด้วย เนี่ยมีของเล่นอะไรเต็มเลยอ่ะชอบ โอเค เดี๋ยวก็ต้องแวะทานอาหารแล้วแหละ มีเซน ตรงนู้นก็ MK ปกติเมื่อก่อนใน MK ก็เข้าบ่อยนะ เสื้อผ้าลดราคา ชอบอ่ะ สวยดี นี่คำภูมิ ชอบกันหนักออมเงิน ถือมือเปล่าคุณ กล้องมันก็จะ วันๆไหวๆนิดนึง เดี๋ยวมานั่งทานหาอาหารทานแถวนี้ก็ได้ ตอนนี้ก็เดินไปเรื่อยๆก่อนนะ โอเค ถ่ายแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวตอนที่ไปเข้าอยู่ใน ไปฟัง นักศึกษาเข้าปราศัยกัน ถ้ามีโอกาสก็จะถ่าย ให้เพื่อนๆอีกนะ อย่าลืมนะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยจ้า